จ้ะ
แต่เรามีเอื้อยแบบนี้ ถ้าเลาอยากกินข้าวเลาแปแบบนี้ค่ะ เราบ่ให้กินซ้ำ เราบ่เข้าใจ
บ่ฮู้ภาษาบ่
ถ้าว่า <laughs> แม่นหยังอยากอาบน้ำบ่ก็แก่ไปอาบน้ำ
อันนี้ก็คล้ายแบบ no no บ่
มโน
สร้างลงกำบ่ <laughs> หลายหูหลายตาแหละเนาะ กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะ ขอกราบสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะก็คือว่าทางสาวนวลก็ได้มาหาทาง น้องเมย์น้องไม้เพิ่นคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดินทางมาฮอดมาถึงก็10โมง เกือบ11โมงยังพ่อพี่น้องเอ้ยโดย ทางสาวนวลก็มาคนเดียวพ่อพี่น้องเนาะคอยขี่มาพ่อพี่น้องเอ้ยก็ย่านนำทางนำทางนั่นน่ะเนาะ รถรางปลาปีกเนาะวิ่งไวก็ย่านพ่อพี่น้องเอ้ย โดย เนาะถ้าบ่ได้ยินเสียงสาวนวลก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางสาวนวลก็ ยังบ่มีไมค์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ไมค์ก็บ่มีไมค์กันสั่นก็เสียเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยต้องขอโทษขออภัยถ้าลายหูลายตาเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ได้ยินเสียงสาวนวลก็ ขอโทษขออภัยเช่นกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยฮะจังไรก็ถ้าสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางน้องเมย์น้องไม้เพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ทางสาวนวลก็มาหาทางน้องเมย์น้องไม้เพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยหยังเด้ลมดีแท้เด้มื้อนี้ สบายดี โอ้ทางช่างเพิ่นมาเอาหยังเด้นะสบายดีเด้อ
โดย
<laughs> เพิ่นมาจากคนละมื้อนี้
สามคน
สามคนคือเก่า
โดย
เริ่มเฮ็ดมื้อนี้เนาะ โอ้ทางบ้านน้องมวยเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดมื้อนี้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เทคาน ออกมาจักโมง มาแต่เช้าบ่มื้อนี้
ก็สิเช้าก็บ่เช้า
เอามาที่สอง
นะ
ที่สองของ
ช่างเพิ่นมาก่อน
เพิ่นมาพอดี
อืม
พอช่างเพิ่นมาก่อนแล้วก็
เพิ่นกินข้าวแล้ว
น้องเมฆก็มาที่สอง ที่สามก็แม่บุญ ที่สี่ก็สาวนวล
งงงงเว้าเนาะคล้ายๆแบบเพิ่นมาแล้วก็เพิ่นกลับกลับแล้วมาอีกรอบที่สองว่าซั่น
เอ้า
โอ้เว้าพื้นตามหลังกันมาอืมว่าไปเว้าแบบนี้ก็งงคือกันเด้เฮ้ยคิดว่ามาหาช่างแล้วบัดกลับเข้าบ้านอีกกลับมาอีกรอบสองซี้ดอกบ่แม่นเนาะ
โดย
อืมกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยังยัง
อ้าวมายังบาดนี้
ยัง
เอื้อมเอื้อมยังข้าวเช้านี่หึ
อือฮึ
ยังบ่ได้กินบ่
บ่ ข้าวสารน่ะกินแล้ว
อืมข้าวเที่ยงยังอยู่
โดย
เดี๋ยวนี้นะ
<laughs>
<laughs> สำนวนก็ยังบ่เข้าใจ
ยังบ่ฮอดเวลากินเลยแม่นยังอะนะภาษาใบ้ <laughs> โอ้ยเนาะ
โอ้ย
เอ้า
โอ้ย
<laughs> รู้เรื่องอยู่บ่นี่บ่น้องมายรู้เรื่องอยู่บ่
ถ้า
จักแม่นไปซะ
เรามีเอื้อยแบบนี้ ถ้าเลาอยากกินข้าวเลาแปแบบนี้ค่ะ เราบ่ให้กินซ้ำ เราบ่เข้าใจ
บ่รู้ภาษาบ่
ถ้าว่า <laughs> แม่นหยังอยากอาบน้ำบ่ก็แก่ไปอาบน้ำ
อันนี้ก็คล้ายแบบ no no บ่
มโน โอ้ เลาอยากอาบน้ำ
เออ <laughs> โอ
โอ้ย
ยเนาะ บ่รู้เรื่องนะว่าภาษารู้กันได้แบบว่าอยู่ๆว่าเป็นใบ้เนาะ <laughs> โอ้ยแบบนี้ก็สร้างว่าน้องมีนี่ก็ได้
แล้วสาวนวลมาแล้วเพิ่นว่า
หือ
ซื่อๆอยู่ สาวนวลมาแล้วสาวนวลมาแล้ว
อืมอืม
วิ
<laughs> สงสัยไปอยู่นำคนใบ้ได้นี่เคยบ่
บ่
อ้าว <laughs> นึกว่าเคยนะ
บ่แม่นใบ้
หือเป็นภาษาเอาซื่อ
เฮ้อ เฮ้อ แบบเราเฮ็ดแบบนี้ธรรมดาซื่อซื่อ
อืม
ใบ้แปลว่าหยัง
ใบ้ก็คือคนเว้าจาบ่เป็น
โดย
เจ้าบ่ได้เคยเว้ากับคนแบบคนใบ้บ่เคยเว้าอยู่บ่
เคย เขาเขียนเอาเดะ เขาจั่งรู้
อื มเคยเห็นอยู่เนาะ
เราบ่เคย
เอ้า เขาว่า เจ้าชื่อหยัง พอดีเขาเจ้ามาเขียน แล้วก็โอ้
อืม
หูเขาได้ยินอยู่แต่เขาจะปากบ่ได้
เขียนบอก อืม ก็คือว่าคนใบ้นี่ก็เรียนหนังสือเก่งเดะ
โดย
อืม
ขนาดคนตาบอดก็ยังเรียนหนังสือเก่ง
อ้าวเขียนได้บ่
เขียนได้ เขามีแนวอันนั้นเดะ รูน้อยน้อยนะเขาจะสอดเข้าไปเขาจะเขียน
เราเห็นได อยู่ในโรงเรียนอันน่ะ มีสามคน ผู้หนึ่งร้องเพลงม่วนม่วน
อืม
เนาะ
อืม
คนตาบอดกับคน
แม่นคนตาบอดที่ร้องเพลงม่วนเดะเห็นบ่คนไทยเนาะ
เด้เพิ่นมาบุญบ้านธาตุเด้
อืม
นั่นแหละ เราเป็น
บ่แม่นบ่คนไทย
บ่
บ่ คนลาว
คนลาว
อืมผู้ชายผู้หญิง
อายุ 21 ปี เรียนอยู่ ม. 4 ม. 5 ม. 5 ม. 6
อืม อืมไปเรียนร้องเพลงได้จั่งใดเนาะตาก็บอด หรือว่าหูสำหรับไว้ฟังเนาะ
แม่
โดย
เพิ่นหูหั้นได้ยิน เพิ่นเว้าก็ได้ แต่ว่าบ่เห็นหุ่ง
อืม เอ้า เอื้อยได้ยินคนเพิ่นเว้าผู้เฒ่าเพิ่นเว้าว่าคนที่มีลูกใบ้นี่ หูสิหนวกตาก็ ตาเห็นหูหนวกได
บ่ หูบ่หนวก
เอ้ยอันนี้ยันตาบอดหูดี อืม
เลาร้องเพลงม่วนมาหาเลา เลาร้อง
มื้อน่ะเราจน บัดมื้อเลาลำก็ม่วน เราจนอยากไห้นำ
หมอลำเรื่องบ่นี่
จะเป็นหมอลำเรื่อง
มื้อเพิ่นลำเนาะ ลำต่างหวายก็ม่วน
อืม ให้คิดคอดคิด ค้อยบ่
บ้านเพิ่นอยู่ไกลเดะ บ้านเพิ่นเพิ่นบ่มีพ่อบ่มีแม่
แม่นปากเซบ่ มาแต่ไสปากเซ
แถวเหนือ
อืม
เพิ่นมาอยู่ในอิหยังเกาะ ศูนย์พิการ
อือๆๆ
ก็ เลาได้ เลาร้องเพลงเลาจึงได้เงิน เลาบ่ได้ร้องเลาก็บ่มีเงิน
อืม
อาจารย์นี่แหละซื้อให้กิน
สร้างเพิ่นก็ตอกโป่งโป่งอยู่พู้นพี่น้องเอ้ย อาโตะ ใช้เอาไว้ใช้อีหล่าอุปกรณ์เครื่องมุง
หึ
โอ้ไว้สวนมันพู้น
โดย
มันบ่แม่นเครื่องมืออะนะ
เครื่องมุงใด
มีแต่ไม้ซื่อบ่
บ่รู้
อ้อ
มีแต่ไม้
อืม เครื่องมุงยังบ่มาสงสัยมานำหลังเนาะ
โดย
โดย
สีหยัง
เราก็บ่รู้นำ
บ่รู้อืม สีหยังก็เอาเนาะล่ะเนาะ
โดย
แล้วแต่เพิ่นสิช่วยเข้ามาคือว่าน่ะ
โดย
อืม ลมพัดเย็นเย็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้ามาตูบน้อยน้องเมน้องมายนี่เย็นช้ำเย็นสบาย อากาศก็ดี อาโตะ มื้อวานนี่คือเห็นรูดยานางเมื่อวานนี่ บ่
แม่บุญว่าแม่บุญสิเอาไปเฮ็ดอิหยังไว้ เจ้าสิเอาไปกินบ่
อืมแกงหน่อไม้
โดย กินแกงหน่อไม้เด้เว้าแล้วแหละ
เอื้อยก็อยากขุดอยู่ขุด ยานางขุดยานาง
ปลูกบ่ได้ยามนี้
เอามือปลูก
ปลูกได้
ตายเขาดอก
บ่ได้
อืมแม่ความน้องมาอยู่เดะ ย้านเอาเมือแล้วตายได้ล่ะ
ถ้าเราปลูกเรารดน้ำส่ำใดก็บ่ได้คือเก่า
มันแห้งเนาะ
โดย
อืม แม่นๆมันสิแห้งสิแล้งคือว่าแหละ พู้ยามฝนตกเรื่อยๆพู้นเนาะ
ฝนตกเรื่อยเรื่อยก็ ถ้าเราบ่ขุดออกรากมัน มันก็ตายคือเก่า
อืมขุดเอาเบิดรากมันทุกรากนะ
ให้มัน
โดย
เลิกบ่
เลิกได
อืม
บ่เลิกดอก ปานธรรมดานี่แหละ เรา
ปานเพิ่นเคยขุด
อืม
เราไปขุดมื้อนั้นเดะ
แบบเราว่าเราโกนเอารากแล้วแบบ ขี้ดินมันติดกันกับรากแล้วอย่าสูดสะบั้นมัน ติดกับรากแล้วเอาดิ
อืม ก็เว้าง่ายๆยามฝนขุดเอาแล้วก็เมือใส่แล้วเนาะล่ะ
โดย
อืมยามฝนก็เอื้อยสิเอา เอื้อยสิมาเอาพี่ล่ะเมือปลูก ปลูกใส่ริมรั้ว
เอาไป มื้อแลงจะเอาไปก็ได้ ไปขุดเอา
มันก็ตายอยู่แหละ
ย้านเอาเมือแล้วมันตายได้ล่ะ
มันบ่ตาย มันบ่ตาย
แล้วมึงสิรดให้เลาบ่
ไปขุดโลด อ้าวตื่นเช้ามาเจ้าก็รดเนาะ
รด รดทุกเช้าแหนะแต่ว่ามันก็อากาศร้อนสิเว้าบ่นี้
นี่
กลางวันก็ตายคือเก่า หรือว่าหาหยังมุงไว้เนาะ
เราเห็นเอื้อยน่ะดอกปลูกค่ะ
ลองเบิ่งเนาะน้องเมย์เนาะ อ่ะจั่งใดก็ให้ทางน้องเมย์ลงมานั่งดิ้นก่อนเลยล่ะเด้อไปเบิ่งทางสร้างก่อนบาดนี้นะเพิ่นเฮ็ดฮอดไสเด้เด้เนาะ ไป
โดย
เบิ่งก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย อืมไปพี่น้องเอ้ยพอ
โดย
อ่าตู้พ่อพี่น้องเอ้ยทางเพิ่นก็เฮ็ดไว้พอสมควรเนาะ ขึ้นโครงห้างแล้วก็งามพอสมควรเด้นี่ อ่ะสบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
ตำบักหุ่งกับลาบซี้น
<laughs> โอ้ใส่สีตาแล้วบัด สบายดีเด้อทางสาวบุญเด้อ
โอ้ยสบายดี
เออ พี่น้องเอ้ย โอ้ทางสร้างเพิ่นก็มาแต่เช้าดิ
ใช้เงินบาท หาเงินทงใดก็บ่มีบาท
อืม
ไอ้บาทเดียแล้วเงินก็
โอ้
อีบ้า
อู้ทางสร้างก็ย่างบ่ใส่หมวกเลยนี่เนาะ ลุยอย่างเดียว <laughs> อ้าจ้ะไปพี่น้องเอ้ย
หนูบ่รู้เลยองค์
ลาบสุกเด้อ
ลาบสุกไปลาบสุก
ลาบ
เอาแซ่บ
เอาแซ่บ
แซ่บแซ่บนัว
ขึ้นโฮงห้างแล้วแล้วก็เนาะพ่อพี่น้องเนาะหลังใหญ่พอสมควรบ้านน้องมี
น้องเมย์แม่ว่าบ่ได้ยินหัวซองของ น้ำต้มน้ำ
โดย
เข้าใจบ่
โดย
ไปไปทำการจะนั่งสิลืมอีก
น้ำต้มหนึ่ง
อ้าวเงินข่อย70,000สองชุดน่ะ70
เอาไปซื้อนะ
ลูกสาวข่อยเป็นยังไงเบิ่งเบิ่งเป็นยัง เปิดแล้วเลยว่าเป็นยังไง จะบอกว่าสบายไปแล้วบอก
โอ้สมองไปหมดเลย
สมองไปใช้น่ะ
บ่มีสมองเลย
ยังไง เมื่อเอาโซดาน้ำเมื่อแรง
<laughs>
สมองลืมอยู่เรือนอยู่
พ่อพี่น้องเนาะ ทางสนวนกาได้มาทางนี้พ่อพี่น้องเอ้ยแต่ละเทื่อก็มากะมันก็เนาะทางสร้างเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางเราก็บ่ได้สู่มาพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทางเพิ่นก็ได้ลงมือเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วเนาะ
โอ้ยนะลูกสาวขี้ลืมจ้างเอ้ยสงสัยจะได้กินตำบักหุ่งแล้วบัดนี้
<laughs>
สร้างออกไปเดี๋ยวนี้ลืมเลย
ทางบ้านแม่น้องมวยเพิ่นก็ผู้เนาะพ่อพี่น้องทางสร้างเพิ่นสงสัยปัน กันเฮ็ดพ่อพี่น้องเอ้ยก็
ตำถ้วยต้องซื้อมาแต่ทั้งเชโนแซ่บ 11 โมงครึ่งแล้ว
เดี๋ยวทางสนองก็สิเลาะเบิ่งทางน้องเพิ่นปลูก ต้นข่าหรือว่าหัวจังไคเนาะพี่น้องเนาะ ติดอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ อืม พี่น้อง หัวจังไคเพิ่น ต้นข่า คือว่าแหละพี่น้องปลูกยามนี้เนาะคือยามแดดยามร้อนมันก็ปลูกหยังก็บ่ติดพ่อพี่น้องบ่คือยามฝนเนาะ เราปลูกก็ฝนสิตกไว้พ่อพี่น้องเย็นชุ่มตลอด ก็อาจสิเกิดแล้วก็สิติดง่ายพ่อพี่น้องเอ้ย พวกทางสร้างบ้านน้องมวยเนาะ ก็เฮ็ดพร้อมกันพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็แยกเวียกแยกงาน ปันกันเฮ็ด ตอนเช้า ลวดน้ำมีแต่สีเส้นเนาะถ้าเพิ่นใส่พ่อพี่น้องเอ้ย ลมเย็นพ่อพี่น้องเนาะแต่แดดร้อน ทางน้องมีน้องไม้เพิ่นก็ไปซื้อกับข้าวกับน้ำให้สร้างแล้วเนาะ ทางน้องก็สิเลาะอยู่นี่ล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
2 เมตร 25
อืม
ไปวันพุธโหลดเพราะว่าฮัดมันที่หมดเดือนก่อนนั่น บ่ได้ทีเดือนเนาะ
ไม้ตอกก็ซื้อมาเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่างามพี่น้องเอ้ย ทางเราก็อยู่ห่างๆเนาะพี่น้องเนาะยัน ไม้ยันตอกหลุดลงมา
ติดกระยามันน่ะใช่รถนะติดกระยามันนะนี่ของไปยังติดเลยนี่ สูงกว่าหมู่นั่นแหละ สูงก็จะเป็นหยัง กระโดดกินเอง มันนั่นมันบ่ได้แม่นตัวนี้มันบ่ได้แม่นระดับมันน่ะมัน ห่างมัน นั่น
ถือว่าเพิ่นก็เฮ็ดไวพอสมควรอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นแค่แทกแล้วก็ตัด คนหนึ่งก็ตัดไม้คนสองคนก็เพิ่นก็ตอกเอาพี่น้อง อีก2-3มื้ออาจสิแล้วเนาะหลังคาพ่อพี่น้องเอ้ย
มีนะนี่ใส่ไปบ่ต้องย้ายดิ
<laughs>
งงแล้วติงงแล้ว อ้าวเห็นผมใส่ตัวนี้มาก็ใส่มันเลย เอาไปเรื่อยๆติ เมาแดดแล้ว
สร้างโรงกั้มบ่ <laughs> หลายหูหลายตาแหละเนาะ
ไปหนาได้เลยครับได้ดิ
<laughs> คือว่าแล้วแบ่งกันทำงานแบบนี้ก็ไวเนาะ ผู้หนึ่งตัดไม้ สองคนบัดตอกอยู่เทิง โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ลุ้นกันต่อๆไปเนาะว่าทางช่างเพิ่นสิรวดเร็วส่ำใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ขั้นนี้ก็ถือว่า ไวพอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าทางสนวนมาก็9 โมง10 โมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเห็นทางช่างเพิ่นก็ขึ้นไม้ขึ้นโต๊ะเนาะโดยฮะจั่งใดก็สำหรับคลิปนี้ก็ทางสนวนก็สิได้ขอ จบคลิปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสนวนได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อมีกำลังใจสู่ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ โดยก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี